สวัสดีค่ะนักเรียน พบกันอีกแล้วนะคะ กับรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ในเรื่องของอาหารและสารอาหารค่ะ ตอนสารอาหารที่ได้รับใน 1 วัน อาหารที่รับประทานใน 1 วัน 1 วัน ใน 1 วันนักเรียนรับประทานอาหารกี่มื้อคะ ก็จะมีมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นนะคะ โดยปกติแล้ว ทำให้ใน 1 วันเรารับประทานอาหารกัน 3 มื้อค่ะ ใน 1 วันนักเรียนได้รับสารอาหารครบถ้วนหรือไม่คะ เราก็จะมาวิเคราะห์สารอาหารใน 3 มื้อนะคะ ว่ามีคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน และน้ำ ครบหรือไม่ค่ะ ตัวอย่างการวิเคราะห์สารอาหารใน 3 มื้อนะคะ ครูมีตารางอาหารมาค่ะ ในตารางอาหาร นี่นะคะ ก็จะเป็นมื้ออาหารค่ะ มื้ออาหารมี 3 มื้อ คือมื้อเช้า มื้อกลางวัน แล้วก็มื้อเย็นค่ะ ทางด้านขวาจะเป็นอาหารที่รับประทานนะคะ ครูยกตัวอย่างอาหารมาค่ะ ดังต่อไปนี้ค่ะ มื้อเช้ารับประทานข้าวมันไก่ค่ะ ตามด้วยเงาะ2ผลค่ะ นม1แก้ว แล้วก็น้ำเปล่า2แก้วค่ะ ต่อไปมื้อกลางวันนะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำกุ้งค่ะ ลอดช่องน้ำกะทิ ชานมไข่มุกค่ะ อากาศร้อนๆนะคะ แล้วก็น้ำเปล่าอีก2แก้วค่ะ ต่อไปมื้อเย็นนะคะ มื้อเย็นทานข้าวผัดกุ้งค่ะ ลูกชิ้น2ไม้ค่ะ บัวลอยค่ะ แล้วก็น้ำเปล่า2แก้วค่ะ หลังจากนี้เราก็ไปวิเคราะห์สารอาหารในแต่ละมื้อกันเลยนะคะ เริ่มจากมื้อเช้าค่ะ อาหารมาวางบนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มวิเคราะห์กันเลยค่ะ อย่างแรกค่ะ สิ่งที่ครูชี้คือข้าวนั่นเอง ตัวข้าวเนี่ยเป็นข้าวมันนะคะ ก็จะให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตและไขมันค่ะ ต่อไปค่ะ ตัวไก่ค่ะ ยิ่งเป็นไก่ต้มติดหนังติดมัน ก็จะให้ทั้งไขมันและโปรตีนค่ะ แตงกวาค่ะ และผักต่างๆนะคะ ก็จะให้สารอาหารที่มีชื่อว่าเกลือแร่และวิตามินค่ะ นมนะคะ นมให้สารอาหารที่มีชื่อว่าโปรตีนค่ะ ต่อไปนะคะเงาะค่ะ เงาะเป็นผลไม้นะคะ ให้สารอาหารที่มีชื่อว่าเกลือแร่และวิตามินค่ะ แล้วก็น้ำค่ะ มาแล้วค่ะ สารอาหารที่ได้รับในมื้อนี้ มีทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน สารอาหาร 3 อย่างนี้นะคะ ให้พลังงานค่ะ และก็ยังได้สารอาหารประเภทเกลือแร่วิตามินและน้ำด้วยค่ะ ถือว่ามื้อเช้านี้ได้สารอาหารครบถ้วนเลยนะคะ ต่อไปไปดูมื้อกลางวันกันค่ะ อาหารมาวางที่โต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มวิเคราะห์กันเลยนะคะ อย่างแรกค่ะ ตัวเส้นนะคะ ยิ่งเป็นเส้นที่คลุกกระเทียมเจียวแล้วเนี่ย เขาก็จะให้สารอาหารที่มีชื่อว่าคาร์โบไฮเดรตและไขมันค่ะ ตัวไข่และก็ตัวกุ้งนะคะ ให้สารอาหารที่มีชื่อว่าโปรตีนค่ะ ผักต่างๆที่อยู่ในก๋วยเตี๋ยวนี้ก็จะให้สารอาหารที่มีชื่อว่าเกลือแร่และวิตามินค่ะ ต่อไปนะคะ ชานมไข่มุกค่ะ ให้คาร์โบไฮเดรตค่ะ ประเภทน้ำตาลนั่นเอง แล้วก็ให้น้ำด้วยค่ะ อาจจะมีนมก็คือโปรตีนอยู่ด้วยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็น้ำเปล่านี่ก็ให้น้ำอยู่แล้วค่ะ รวมถึงน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวด้วย ต่อไปค่ะ ลอดช่องน้ำกะทิให้ทั้งคาร์โบไฮเดรต ไขมันจากกะทินะคะ และก็น้ำค่ะ สารอาหารที่ได้รับค่ะ สารอาหารที่ให้พลังงานก็คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันค่ะ สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานก็คือเกลือแร่วิตามินและน้ำค่ะ มื้อกลางวันนี้ก็ได้สารอาหารครบถ้วนเลยนะคะ ต่อไปค่ะ มาวิเคราะห์สารอาหารในมื้อเย็นกันนะคะ อาหารวางที่โต๊ะเรียบร้อยแล้วค่ะ เริ่มวิเคราะห์กันเลยนะคะ ตัวข้าวค่ะ ข้าวให้คาร์โบไฮเดรตค่ะ แต่เนี่ยเป็นข้าวผัดค่ะ ต้องมีการผัดในน้ำมันนะคะ จึงให้สารอาหารที่มีชื่อว่าไขมันด้วยค่ะ ต่อไปกุ้งนะคะ กุ้งเป็นเนื้อสัตว์ให้สารอาหารชื่อว่าโปรตีนค่ะ ตัวผักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผักกาดหอม มะเขือเทศหรือมะนาว ผักชีต้นหอม เหล่านี้ให้สารอาหารที่มีชื่อว่าเกลือแร่และวิตามินค่ะ ต่อไปลูกชิ้นค่ะ ลูกชิ้นให้สารอาหารที่มีชื่อว่าคาร์โบไฮเดรต โปรตีน และไขมันค่ะ บัวลอยค่ะ บัวลอยเป็นแป้งปั้นนะคะ แล้วก็จะมีน้ำตาล มีกะทิด้วย ก็เลยให้สารอาหารที่มีชื่อว่าคาร์โบไฮเดรต น้ำ แล้วก็ไขมันค่ะ ส่วนน้ำก็ให้น้ำค่ะ สารอาหารที่ให้พลังงานที่เราได้รับก็คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันค่ะ สารอาหารที่ไม่ให้พลังงานก็ได้แก่เกลือแร่ วิตามิน และน้ำค่ะ มื้อเย็นก็ได้สารอาหารครบถ้วนนะคะ จากการวิเคราะห์สารอาหารแล้วใน 3 มื้อพบว่า นี่อาหารมื้อเช้านะคะ มื้อกลางวันค่ะ มื้อเย็นค่ะ ได้รับทั้งคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน เกลือแร่ วิตามิน และน้ำค่ะ สารอาหารครบถ้วนทุกมื้อเลยค่ะ และปริมาณเพียงพอหรือไม่ นักเรียนจะได้เรียนในคลิปหน้านะคะ แต่ก่อนที่ครูจะมอบหมายงานในวันนี้ ครูมีคลิปเล็กๆน้อยๆ เป็นตัวอย่างในการชี้บอกสารอาหารให้นักเรียนชมนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะนักเรียนก่อนที่จะไปมอบหมายงานนะคะครูก็มีตัวอย่างการชี้บอกสารอาหาร ในอาหารนะคะบนโต๊ะก็จะเห็นครูมีอาหารหลากหลายเลยเดี๋ยววันนี้จะยกตัวอย่างการชี้บอกสารอาหารให้นักเรียนดูนะคะสัก2ชนิดเนาะอันแรกค่ะ แรกนี้นะคะ บางคนจะเรียกว่าเป็นอาหารเช้าก็ได้นะคะส่วนประกอบก็จะมีไข่ดาว อันนี้ตัวเนื้อสัตว์ค่ะขนมปังกะหล่ำม่วง มะเขือเทศผักกาดหอมแล้วก็เมล็ดข้าวโพดค่ะ อาหารเหล่านี้ให้สารอาหารอะไรบ้างนะคะอย่างแรกเลยค่ะที่โดดเด่นที่สุดในจานนี้คืออะไรคะ ใช่แล้วค่ะไข่ดาวนั่นเอง ไข่ดาวให้สารอาหารอะไรคะไข่ดาวให้สารอาหารที่มีชื่อว่า โปรตีนค่ะเราก็ชี้บอกไปแบบนี้นะคะ โปรตีน ต่อไปค่ะ ตัวขนมปังค่ะขนมปังให้สารอาหารที่มีชื่อว่าคาร์โบไฮเดรตค่ะ ติดไว้เลยนะคะต่อไปค่ะตัวเนื้อสัตว์ค่ะ เนื้อสัตว์ก็ให้สารอาหารที่มีชื่อว่า โปรตีนนะคะ ต่อไปค่ะกะหล่ำสีม่วงเป็นประเภทผักนะคะผักให้สารอาหารที่มีชื่อว่า เกลือแร่และวิตามินค่ะ นะคะ ยังไม่หมดค่ะมีมะเขือเทศแล้วก็ผักกาดหอมทั้งสองอย่างเป็นผักค่ะก็ให้สารอาหารที่มีชื่อว่า เกลือแร่และวิตามินค่ะ สุดท้ายค่ะ เมล็ดข้าวโพดจัดอยู่ในพวกธัญพืชจะให้สารอาหารที่มีชื่อว่า คาร์โบไฮเดรตนะคะ เดี๋ยวครูหาคาร์โบไฮเดรตแป๊บนึง ป้ายคาร์โบไฮเดรตเจอแล้วค่ะนี่ค่ะคาร์โบไฮเดรต อันนี้ก็เป็นอันเสร็จ1ชนิดนะคะแล้วถามว่าในนี้มีสารอาหารที่เรียกว่าน้ำอยู่ไหมคะมีค่ะน้ำมีอยู่สอดแทรกตามอาหารต่างๆแต่ในนี้มีอยู่ในปริมาณน้อยนะคะในพืชผักต่างๆก็มีน้ำอยู่อันนี้ตัวอย่างที่1ค่ะ ต่อไปค่ะครูจะขอยกอีกหนึ่งตัวอย่างเอาอะไรดีคะเนี่ย อันนี้ละกันค่ะ นี่นะคะอันนี้คือข้าวหน้าเป็ดค่ะ ข้าวหน้าเป็ดหลักๆเลยก็จะมีตัวข้าวค่ะเนื้อเป็ดน้ำราด ผักคะน้า ผักชีแล้วก็ไข่ต้มค่ะ มาเริ่มวิเคราะห์กันเลยค่ะตัวข้าวนะคะข้าวให้สารอาหารที่มีชื่อว่า คาร์โบไฮเดรตค่ะ นี่นะคะคาร์โบไฮเดรตเราก็ชี้ไปที่ข้าวค่ะ ต่อไปค่ะ เนื้อเป็ดเนื้อเป็ดตรงนี้มีเป็นเนื้อสัตว์เนื้อสัตว์จะให้โปรตีนแต่สังเกตดีๆนะคะเขาจะมีหนังด้วยตัวหนังเนี่ยจะให้สารอาหารที่มีชื่อว่าไขมันค่ะ เราก็ต้องหาทั้งโปรตีนและไขมันตัวหนังเป็ดเนี่ยให้ไขมันค่ะ แล้วก็ตัวเนื้อเป็ดเนี่ย ให้โปรตีนนะคะ ตัวเนื้อเป็ดให้โปรตีน ต่อไปค่ะต่อไปไข่ต้มไข่ต้มให้สารอาหารที่มีชื่อว่าโปรตีนเช่นกันค่ะ เนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดแห้งอย่าลืมนะคะต่อไปค่ะผักค่ะ ผักพวกนี้ให้สารอาหารที่มีชื่อว่าเกลือแร่และวิตามินค่ะ ส่วนน้ำจิ้มเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆควรทานในปริมาณน้อยนะคะแล้วเหมือนเดิมค่ะน้ำก็มีแทรกอยู่ในอาหารต่างๆแล้วในแต่เป็นใน ค่ะเหมือนเดิมนะคะน้ำก็มีแทรกอยู่ในอาหารต่างๆแล้วแต่ในปริมาณที่น้อยค่ะ คราวนี้ก็จะเป็นการมอบหมายงานให้นักเรียนกำหนดอาหารในแต่ละมื้อนะคะ ใน1วัน กลับไปที่ห้องเรียนของเรากันเลยค่ะ
ค่ะเราก็จะมามอบหมายงานนะคะ ให้นักเรียนศึกษาบทเรียนเรื่องสารอาหาร พลังงาน และสัดส่วนของอาหาร จากหนังสือเรียนหน้าที่ 10 ถึง 14 และคลิปวิดีโอนี้แหละค่ะ ตอนสารอาหารที่ได้รับใน 1 วัน จากนั้นให้นักเรียนกำหนดอาหารของตนเองจำนวน 3 มื้อค่ะ แล้วก็ชี้บอกว่าได้รับสารอาหารอะไรบ้าง และสรุปว่าแต่ละมื้อได้รับสารอาหารครบหรือไม่นะคะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อันนี้เป็นหน้าสมุดของนักเรียนนะคะ เขียนวันที่ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วขึ้นหัวข้อนะคะ สารอาหารที่ได้รับใน 1 วัน เริ่มจากมื้อเช้าเลยค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนอยากรับประทานอะไรนักเรียนใส่ไปได้เลย อันนี้เป็นตัวอย่างอาหารมื้อเช้าของครูนะคะ เริ่มวิเคราะห์นะคะ ก็จะมีตัวไข่ดาวเนี่ยให้สารอาหารที่มีชื่อว่าโปรตีนและไขมัน น้องไก่อันนี้ให้สารอาหารที่มีชื่อว่าโปรตีนค่ะ แล้วก็ผักนะคะให้สารอาหารที่มีชื่อว่าเกลือแร่และวิตามิน ส้มให้สารอาหารที่มีชื่อว่าเกลือแร่และวิตามินค่ะ แล้วก็น้ำนะคะ อันนี้เป็นเพียงครูยกตัวอย่างนะคะสำหรับนักเรียนในมื้อเช้า นักเรียนจะจัดอาหารอะไรให้ตนเอง ก็วาดภาพแล้วชี้บอกสารอาหารแบบนี้นะคะ จากนั้นสรุปมื้อเช้าค่ะ สรุปอาหารมื้อเช้า ได้สารอาหารไม่ครบ ขาดสารอาหารที่มีชื่อว่าคาร์โบไฮเดรตค่ะ ต่อไปนะคะ ก็ขีดเส้นใต้ค่ะ แล้วก็เริ่มมื้อกลางวันค่ะ นักเรียนก็วาดภาพแล้วชี้บอกสารอาหารที่ได้รับ สรุปอาหารมื้อกลางวันว่าได้รับสารอาหารครบหรือไม่นะคะ ถ้าไม่ครบขาดอะไรนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ค่ะ แล้วก็ขึ้นมื้อเย็นค่ะ นักเรียนก็จัดอาหารให้ตนเองเลยนะคะ แล้วก็ชี้บอกว่าได้สารอาหารอะไร แล้วก็สรุปอาหารมื้อเย็นค่ะ ว่าได้สารอาหารครบหรือไม่ หากไม่ครบขาดสารอาหารอะไรนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ค่ะ ทำงานให้เรียบร้อยนะคะ หลังจากนั้นถ่ายภาพผลงานนักเรียนคู่กับนักเรียน ส่งรายงานในกลุ่มไลน์ห้องเรียนนะคะ แล้วพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ